ต้นๆของประเทศไทย
อ่ะ เมื่อกี้ในคลิปไม่จบเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เมื่อกี้ในคลิปไม่จบนะคะคลิปไม่จบ
ผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนเรียบร้อย
อ่ะ
คุณเป็นคน
วันนี้นะคะวันนี้นะ
เรียบร้อยเหรอฮะ
เดี๋ยวตามต่อเดี๋ยวเขียนให้ต่อนะคะ
เหรอแล้วเวลาคุณร้อง
ให้ต่ออะไรวะทำไมมันมืดจังเลยวะเนี่ย
แล้วเวลาคุณเต้นอ่ะคุณจะเต้นยังไงอ่ะ
ก็เต้นอย่างนั้นแหละครับ
เต้นได้เหรอ
คือมืดแท้คือมืดแท้ คือมืดแท้ล่ะ
คุณนั่งก่อน
อ่ะ
ว่าคุณยังไม่เคยเห็นแบบอย่าง
8 กับ 9นะคะ
มันจะ
ตึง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 
คุณดูเลยว่า
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ แค่คำนวณเล่นเฉยๆนะ ซ้ำตัว 3 ตัวเข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะคะถ้าเข้าก็จะเข้า1ติดติดติดกัน ใน3ตัว
คนเดียวเหรอ
ตัว
คนเดียวเหรอเธอต้องเจอคนนี้ ลุงสุริยา
เลขวิ่งอะไม่เคยหลุดเลยนะคะเลขวิ่ง ไม่เคยหลุดบอกได้เลยค่ะ เลขวิ่งไม่เคยหลุดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ออกตัวไหน เมื่อวานนี้46เต็มเต็มจ้ะที่รัก เมื่อวานนี้46เต็มเต็มนะคะ นะ46เต็มเต็ม เมื่อวานก่อน24กับ40จ้ะ วันที่12 70กับ61กับ19นะคะออกเลย3หน่อยเลยจ้ะ โอ้เลิศวันนี้เดินดีมากเลยนะคะ ไปเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะ ตัวนี้วิ่งนี่ไม่เคยหลุดเลยนะคะ แต่ว่าหลุด ตัวฟันให้นะคะแต่วิ่งนี่เข้าหมดเลยนะคะวิ่งเข้าหมดเลย
อะไรเนี่ย
เนาะอย่าอัดคลิปอยู่อย่ามาเว้านำ แล้วก็วันที่11นะคะ11 39 45 35เข้าหมดเลยค่ะ45 93 35จ้ะ เนาะ เข้าหมดเลยนะคะ มาดูวันนี้กันนะคะวันนี้ เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง นะวันนี้จะมาตัวไหนนะคะ จะมาตัวไหนนะคะ
นี่คือ
มาตัวไหน
ใจจากแฟนคลับแต่คราวนี้
9 กับ 0 นะคะ
ผมมีกำลังใจพิเศษให้กับคุณครับ ชมครับ
แจกฟรีนะคะเลข3หน่อยเลยนะคะวิ่งรูดเลยนะคะ3หน่อย อันนี้เป็นตัวตามสูตรนะคะตามสูตรที่ฟันให้นะคะ ตามสูตรนะคะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ใน
ตามสูตรอย่าลืมตัวกันนะคะเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวันก่อนนะออกตัวกันหมดเลยนะคะออกตัวกัน24กับ40นะคะเมื่อวันที่13นะคะ ออกตัวกันนะคะแต่วิ่ง2ทั้งวันเลยนะคะ วิ่ง2หมดเลยค่ะ2 8 4 2 2 8 7และสุดท้ายก็
เป็นไงบ้างฮะกำลังใจ
1 2เนาะ ส่วนวันนี้
โอ้ยน่ารักมาก
จะมาตัวไหนดีวันนี้จะมาตัวไหนดีคะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้ผมจะขอ
มาตัวไหนดีแต่ถ้าให้ชอบนะ
3คำสำหรับวันนี้
ถ้าให้ชอบเนี่ยถ้าชอบก็จะเป็น
ของคุณทุกคนครับเริ่มจากคุณสมิธฮะ
ไม่รู้อะชอบ 79นะคะ
ขอ 3คำฮะ รักนะ
ชอบ 79นะคะชอบ79
รัก รักนะครับ
79
เอาละครับและตอนนี้นะครับ
ขาดตัวไหนไปรู้ไหม
ผู้แข่งขันของเราพร้อมแล้วทั้ง 3ท่านนะฮะตอนนี้ขอโน้ตประมาณครับ
ขาด 89 นะเนี่ย
ก็ที่คุยกันก็คือต้องเป็นท่อนที่ว่าต้องร้องต่อกันยาวๆไปเลยอะนะครับผมจะยากนิดนึงเสียจังได้ขอเบอร์เขาขอยาน
89 70 นี่ก็เนาะ
ต้องขั้นเด็ดขาดวางแผนการปล้นขี่รถปาดหน้ายังเข้าไปหาผู้หนึ่งเบื้องหลังและผู้หนึ่งเบื้องหน้าผู้หนึ่งตัวตาและผู้หนึ่งเบื้องทาง ซ่อมเบิ่งให้ดี
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ นะพรุ่งนี้หวยรัฐบาลด้วยนะคะวันนี้รวยๆปังๆจ้ะที่รัก จ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง นะคะแจกฟรีไม่มีเข้ากลุ่มเข้าอะไรทั้งสิ้นค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดถูกใจนะคะกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ทั้ง3ท่านโชคดีเราจะเริ่ม